สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก เดือน หก ปี สองห้าหกหก พบกันอีกแล้วนะครับในช่องพานท้ายไทยประดิษฐ์นะครับ วันนี้ผมก็จะนำงานมารีวิวให้ชมนะครับ สองตัว ตัวแรกนะครับจะเป็นงานทรงมือสอดนะครับ กับตัวที่สองก็จะเป็นทรง ซี แซด นะครับ มาชมงานใกล้ๆกันนะครับ สำหรับทรงมือสอดตัวนี้นะครับ ร่องนะครับจะเป็นร่อง สามสิบแปด กับ สามสิบสอง มิลนะครับสำหรับใส่วาล์วดับเพลิง ก็วัดมาก็เจาะให้ตามที่วัดมานะครับ ตัดให้ใหม่เดินร่องให้ใหม่หมดนะครับสำหรับท่านใดที่จะสั่งนะครับสำหรับตัวนี้จะเป็นทรงมือสอดไม้สักทองนะครับ งานเคลือบด้าน ปิดฐานปิดท้ายสีดำนะครับ ทรงนี้ก็จะใส่ได้ทั้งสูบมือเบอร์สองนะครับ แปดมิล พี ซี พี นะครับ วาล์วดับเพลิง สั่งทำให้หมดนะครับ งานก็จะประมาณนี้นะครับ มาชมรายละเอียดงานกันหน่อยนะครับงานจะเนียนๆกันไปนะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นทรง ซี แซด นะครับ เป็นสูบมือเบอร์สองนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เคยรีวิวกันไปแล้วนะครับ เดินล่องห้องไกลให้นะครับสำหรับทรงมือสอดตัวนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ ราคาจะสูงกว่าหน่อยนะครับ เพราะว่ารายละเอียดงานมันจะเยอะพอสมควรนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ แอดไลน์มาตามนี้นะครับ ศูนย์ หก สอง แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด แปด เก้า นะครับ เป็นเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกันนะครับ ไม่มีเบอร์อื่นนะครับสำหรับงานผมเนี่ยมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สั่งงานใช้เวลา ห้า วันนะครับ ขึ้นอยู่กับคิวด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะพร้อมส่งแล้วนะครับ ฝากทุกท่านนะครับ ติดตามผลงานด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะนำงานมารีวิวให้ชมเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็มาให้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดสนใจก็แอดไลน์มาตามที่แจ้งไปนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ